สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานนะผมใน อี พี ที่สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบเอ็ดหรือตอนที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมซึ่ง อ่ารู้สึกว่าอีกประมาณยี่สิบกว่าตอนไม่เกินสามสิบตอนเนาะรู้สึกว่าก็ใกล้จะจบจะจบซีซั่นหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็เหมือนว่าซีซั่นสองจะมาได้สิบ ยี่สิบกว่าตอนแล้วมั้งตอนนี้ณวันที่อัดนะอ่า ซึ่งก็เดี๋ยวซีซั่นสองค่อยว่ากันแล้วกันตรงนี้โอเคแล้วก็ขอเล่าความเดิมจากตอนที่เราแป๊บหนึ่งแล้วกันรู้สึกว่าเหมือนตอนท้ายคลิปถังซานบอกว่าถังซานเขาจะ ไปทำบททดสอบต่อเพื่อที่เป็นบรรลุเป็นเทพแล้วก็จะ นำทัพในการต่อสู้อะไรประมาณนี้ป่ะแล้วก็มีประเด็นที่ว่าเหมือนตอนท้ายคลิปพ่อแกจะสอนเคล็ดวิชาลับแก่นแท้อะไรให้ถังซานอีกเนาะ ก็คือแบบสายลมก็คือสายลมใบไม้ก็คือใบไม้อะไรของแกสักอย่างแหละ <laughs> โอเคครับซึ่งคลิปนี้เป็นไงก็ต้องติดตามรับชมกันนะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนเนาะโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันครับผม
ตอนที่สองร้อยสี่สิบเอ็ด
โอเคมา อ่ะฮะ นั่งสมาธิเหรอ โอ้ โอ้แม่เขามาด้วยเหรอ แรกๆนึกว่าหลงหลงดูชุดไกลๆอ่ะ โอ้กำลังฝึกวิชาที่แบบ วิชาที่ปอสอนชื่ออะไรนะวิชาค้อนยักษ์ใช่ปะ โอ้จริงจังมากเลยนะเนี่ย ลมแรงจังวะ เคยยิ้มอย่างนี้แสดงว่า แสดงว่าบรรลุหรือเปล่า โอ้ เมื่อยขนาดไหนวะเนี่ยแม่งลั่นขนาดนั้นนะ
เยี่ยมเลยอาจารย์ ท่านลุกจากเตียงมาได้แล้ว
โอ้อาจารย์ใช่
ดูเหมือนช่วงที่ผ่านมาเจ้าจะฝึกวิชาลับเฮ่าเทียนดีขึ้นแล้ว
ตอนก่อนยังนอนอยู่เลย อะไร อ๋อ เข้าใจอยู่แบบไอ้สี่สำนักอาจจะแบบไม่ค่อยถูกหน้ากับ
ลังเลทำไม อาจารย์ แค้นของห้าวเทียนกับสี่สำนักขจัดยากเพื่อเลี่ยงความขัดแย้งรบกวนจัดที่พักอื่นให้ศิษย์ห้าวเทียนด้วยอย่าให้เข้าใกล้สี่สำนักถัง
อ่า
เฮ้ย ตอนนี้สถานการณ์คับขัน คงต้องปรับไปตามสถานการณ์เฮ้ย
ไม่เข้าใจอยู่มันแบบ ยากเนาะของนี้เนาะ โอ้ โอ้กลับมาได้เนาะ
จะว่าอะไรนะ
ท่านผู้ทำพิธีใหญ่สั่งให้เจ้ากลับหอสังฆราช พวกข้าจะรับช่วงด่านเจียหลิงเองยังต้องให้ข้าเอ่ยซ้ำอีกรอบหรือไม่
ผู้ทำพิธีรองเจ้าอย่าลืมสิข้าต่างหากคือผู้ปกครองจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
บังอาจ
อุ้ย
ผีปีตง
หืม
เจ้าคงลืมไปแล้ว
ข่มเขา
หอผู้อาวุโสมีอำนาจเพิกถอนสังฆราชดูซิว่าจะนำวิกฤตมาสู่จักรวรรดิวิญญาณยุทธแค่ไหนถ้าวันนี้พวกข้ามาไม่ทันเวลาเกรงว่า
อ๋อ
ด่านเจียหลิงคงถูกเทียนโตตีแตกไปแล้ว
เละ ใช่
แค่ความผิดนี้ข้อเดียว พวกข้ากระปลดตำแหน่งสังฆราชของเจ้าได้แล้ว ท่านผู้ทำพิธีให้เจ้ากลับไปทบทวนตัวเองที่หอสังฆราชก็ถือว่าปราณีมากแล้ว ยังกล้าขัดขืนเหรอ
โอ้โหพวกมึง
หรือเจ้า อยากให้ท่านผู้ทำพิธีมาคุยกับเจ้าด้วยตัวเอง
ถ้าลงมาเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่ใช่ปะ
จากความสามารถและบารมี ของเฉียนเต้าหลิวในตอนนี้ หากเข้ามาที่ด่านเจียหลิง สถานการณ์ของข้าจะยิ่งย่ำแย่
จริงจริง
งั้นก็
ไปถอยเถอะ
ยังอยากจะพูดอะไรอีกไหม
เอ๊ะแต่เขาก็น่าจะตายแล้วป่ะ
ได้ ข้าจะกลับหอสังฆราชเดี๋ยวนี้ นั่นนะ พวกเรากลับ
ใช่ป่ะน่าจะตายแล้วป่ะเพราะว่าทำแบบทดสอบที่แปดอะ ไอ้พวกนั้นมันก็เก๊กใหญ่เลย
ผู้หญิงคนนี้มักใหญ่ไฟสูงจริงๆ ถ้าไม่อ้างท่านผู้ทำพิธี คงจะดื้ออยู่ที่ด่านเจียหลิงต่อแน่
อ๋อ อันนี้ก็อ้างใช่ป่ะพวกเนี้ย
ถ้าท่านผู้ทำพิธีมาที่ด่านเจียหลิงได้จริงก็คงดี
ขอแค่นายน้อยสำเร็จการทดสอบทั้งเก้าและได้เป็นเทพทูตสวรรค์ ทุกสิ่งที่พลีชีพล้วนคุ้มค่า
อืม
จักรวรรดิวิญญาณยุทธที่มีนายน้อยเป็นผู้นำ ต้องสยบทั่วดินแดนหลอมรวมแผ่นดินสำเร็จน่ะ
โอ้พวกนี้คงศรัทธาคนนี้มากเลยอะ
ท่านปู่ไม่นะ
อ่ะ อันนี้ต่อจาก
ท่านคือคนที่ข้าสนิทด้วยที่สุด
ตอนที่แล้วใช่ป่ะของหลอนอ่ะ
ข้ายอมนิ่งเฉยมองดูท่านพลีชีพเพื่อข้าไม่ได้
โอ้
เจ้าเด็กโง่ ประตูแห่งการสืบทอดจำเป็นต้องสังเวยชีวิตผู้ทำพิธีเพื่อเปิดออก นี่คือชะตากรรมที่ลิขิตไว้ของข้า
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
เจ้าไม่ต้องโศกเศร้าเพราะข้า ข้าเฝ้ารอวันนี้มาถึงร้อยปีเต็มแล้ว
โอ้โห
เสียวเสียข้าดีใจมาก ในที่สุดสิ่งที่ข้ารอก็มาถึง
ร้อยแต่แม่งหน้าก็หนุ่มมากเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ ท่านปู่
อืมตกไปที่หนึ่งเนี่ยเหรอ เฮ้ย อะไรนี่
ท่านปู่ท่านปู่ไม่นะไม่ไม่ไม่นะ
เอ๊ะแต่พอมาคิดดูคำพูดของเขาที่บอกว่าการสืบทอดเทพต้องแบบสังเวยชีวิตของ ผู้ทำพิธีแสดงว่าถ้าถังซานจะสืบทอดเทพ มีสิทธิ์ที่จะคล้ายๆกันปะ มีโอกาสนะเพราะมันก็คือเทพเหมือนกันนะโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย
ท่านปู่
โอ้โหเพลงก็บิ้วซะด้วย
เสียวเสีย ตอนนี้เจ้าห้ามข้าไม่ได้แล้ว
โอ้
ตอนนี้เราเข้าสู่ตำหนักทูตสวรรค์ที่แท้จริงแล้ว เจ้าจะทำให้แสงที่นี่รุ่งโรจน์อีกครั้ง
โอ้โห
ทำให้ทูตสวรรค์ หวนคืนโลกมนุษย์
เป้าหมายแบบแน่วแน่เนาะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดินแดนโต้หลัว ไม่มีเทพปรากฏตัวมาหลายปีแล้ว
อ่า
สุดท้ายทายาทข้าจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดน
ขนลุกเนี่ย
นำพาจักรวรรดิวิญญาณยุทธก้าวสู่จุดสูงสุด เสียวเสีย จะเป็นความภูมิใจของปู่ เป็นมาตลอด
ท่านปู่
อืม
ไม่นะ
โห เหมือนอยู่อีกโลกเลยตอนนี้เนาะ ปีกแก
เสียวเสีย เหลือแค่การทดสอบสุดท้าย
ครับ
ไม่ว่าต้องแบกรับความเจ็บปวดสักแค่ไหนเจ้าก็ต้องทำให้สำเร็จ
โอ้โห
ข้ามอบภารกิจที่ดำเนินมายาวนานของเผ่าทูตสวรรค์ ให้เจ้ารับต่อแล้ว เสียวเสีย ยกโทษให้ปู่ด้วย ที่ต้องวางภาระอันหนักอึ้งแบบนี้
อ่าใช่ใช่อยู่มันก็ดูแบบ
ไว้บนบ่าของเจ้า
เป็นการเห็นเห็นแก่ตัวหน่อยๆอ่ะ
หากได้เกิดในครอบครัวสามัญชน เจ้าอาจจะมีชีวิตที่เรียบง่าย
โอ
และมีความสุขมากกว่านี้
้
ข้าไม่อาจเดินต่อไปกับเจ้าได้แล้ว
เขาก็มีเป้าหมายของเขาแล้วกันเนาะเป็นคนที่แน่วแน่ดีแล้วกัน อ่าแต่ก็เป็นภาระของหลานเขาอ่ะ อ่า ตอนนี้ก็ฝึกวิชากันต่อ ทำไรน่ะ นี่ดอกบัวใช่ปะ ไปทุกที่อ่ะ วิชาเสียนเทียนหรือเปล่า
พี่ฟื้นตัวแล้วเหรอ
เสี่ยวอู่ทำเจ้าเป็นห่วงแล้วเพียงแต่ว่า เพื่อให้ได้เป็นเทพสมุทรโดยเร็ว เราคงจะต้องแยกกันสักระยะ
อ่า
แต่ว่า พี่ ท่านจะสำเร็จได้ต้องมีพวกข้าไม่ใช่เหรอ
เออใช่อยู่นะ
พวกข้าก็ต้องทำการทดสอบให้สำเร็จด้วย
เรื่องนั้นแน่อยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เจ้านะพวกลูกพี่ใต้ก็ต้องไปด้วยแต่ว่า
นั่นแหละ
ก่อนหน้านั้นน่ะข้าจะไปป่าซิงโตก่อนเพื่อเพิ่มวงแหวนให้ค้อนห้าวเทียน
อ๋อของค้อนใช่ป่ะ
พวกเจ้าไปรอข้าที่ริมทะเลจุดนัดก่อนแล้วค่อยไปเกาะพร้อมกัน
โอ้โห กี่วันมันจะมาถึงเนี่ย
ต้องแยกกันแล้วหรือเนี่ย ท่านจะออกเดินทางเมื่อไหร่
อีกสองสามวันข้าอยากฝึกวิชาค้อนยักษ์ที่ท่านพ่อสอนให้ชำนาญก่อนลมเหนือหวีดหวิวฟ้าดินมืดมนหนึ่งใบใจกลางแดงหนึ่งซอกเผยฟ้าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรกัน
มึงจำได้ไงวะเฮ้ยขนาดถังซานยังไม่เข้าใจ
ท่านประมุข
<laughs> ก็ว่าทำไมผมถึงไม่เข้าใจ
รายงานค่ะ ศิษย์หอยากับศิษย์เท่าเทียนทะเลาะกันค่ะ
ครับ อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อเร็วๆนี้ ศิษย์หอยากับศิษย์เท่าเทียนสองคนโต้เถียงกันจากนั้นก็ตีกัน
อ้าวมันใช่เรื่องไหมเนี่ย
ส่วนหัวหน้าหอ
ถ่ายทอดคำสั่งให้ศิษย์สำนักถังกับห้าวเทียนฝึกการรบคืนนี้ส่วนทหารเทียนโตให้พักตามปกติ หากใครฝ่าฝืนลงโทษตามกฎ
ค่ะ
อืมเอาตามนั้นอะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่ง ก็เหมือนตอนท้ายคลิปไอ้หอยากับไอ้สำนักเข้าเทียนจะ ทะเลาะกันใช่ปะก็ ธรรมดามันเคยขัดแย้งกันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วที่มันอาจจะ ทะเลาะกันเนี่ยเนาะ อ่ะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรกันที่จะเกิดขึ้นสำหรับผมนะแต่มันไม่ควรในเวลานี้เฉยๆคือแบบ อันนี้แม่งช่วงระหว่างสงครามแล้วเป็นช่วงพักฟื้นไม่ควรมาทะเลาะกันเองอะไรเงี้ยอ่ะถึงแม้ว่าพลังของสำนักเข้าเทียนผมว่ามันจะแกร่งกว่านะเทียบคนต่อคนอะไรเงี้ยเนาะ หรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ควรมาทะเลาะกันมันเสียเวลาเนี่ย <laughs> จริงแล้วก็มีประเด็นที่แบบว่าชินเรนเซียนใช่ไหม หล่อนก็แบบ น่าจะแบบเขาเรียกไงได้เปิดประตูเข้าบททดสอบสุดท้ายอะไรอะไรเงี้ยมั้งเพราะว่า เหมือนตามที่ปู่แกบอกคือแบบ อ่าเขาเรียกว่าไง ถ้าจะ รับรับกันบททดสอบเทพอะไรเงี้ยต้องแบบ สังเวยชีวิตของผู้ทำพิธีอะไรเงี้ยเนาะอ่าก็ ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โห สุดสุดโต่งเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้มัน ยากนิดหนึ่งนะ <laughs> ยากเลยแหละไม่ใช่นิดหนึ่งอะมันมันพูดยากอะของเนี่ยเออ โอเค มันคงจะแย่เหมือนกันที่แบบเห็นปู่ตัวเองแบบตายไปแบบเท่ๆอย่างนั้นอะ <laughs> คือปู่แกแบบ เต็มใจตายมากอะคือแบบ happy สุดๆอะคือทำให้ทูตสวรรค์ดำรงเผ่าพันธุ์อะไรของแกก็ไม่รู้ที่แกพูดอะเออ แต่เป็น mission ของแกด้วยมั้งในการให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่านะ ก็นั่นแหละคลิปนี้คงจะมีประมาณนั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะที่ด้วยนะสำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
战斗，再叫英雄，抬头，乱一战不休。